กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER กับการจัดอันดับประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคย ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แรกของเดือนพฤศภาคมนั่นเองนะครับก็ในสัปดาห์แรกของเดือนพฤศภาคมเนี่ยก็จะมีเกมใหม่น่าเล่นที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมใหม่แล้วก็มองหาเกมใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถเข้ามาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมใหม่ตัวไหนบ้างหรือว่าเกมน่าเล่นตัวไหนบ้างเนาะก็ไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ก็มาอยู่สำหรับเกมที่หนึ่งกันนะครับหรือว่าเกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Rich Man Fight นะครับสำหรับเกม Rich Man Fight เนี่ยจะเป็นเกมที่จะบวกผสมประสานเกี่ยวกับเกมเศรษฐีแล้วก็เกมการ์ดเข้าไปด้วยนะครับภายในเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยสู้ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นหรือว่าเราเนี่ยจะเล่นเป็นแบบ Single Player ก็ได้นะภายในเกมเล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยจัด deck การ์ดของเราแล้วก็นำไปทอยลูกเต๋าสู้กับพวกศัตรูใครที่เลือดน้อยกว่าหรือว่าใครที่ใครที่โจมตีศัตรูได้เยอะกว่าจนเลือดเขาหมดเนี่ยก็เป็นอันชนะไปแล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเปิดได้ตัวไหนหรือว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนไปเล่นแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้ก็เปิดให้บริการใน Store ไทยแล้วก็ App Store กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะเป็นแนวน่ารักเนาะภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนาะ
Like this life. Funny now I kinda like this life. I like this life.
เกมที่สองเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Dark E Den M นะครับก็สำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ port ออกมาจาก พี ซี กันอีกแล้วนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะต่อยอดจากตัว พี ซี เกือบทั้งหมดเลยซึ่งระบบต่างๆเหมือน พี ซี ทั้งหมดนะครับก็มันจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นั่นแหละแล้วก็เป็นระบบ auto ในการเล่นแล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยจะแบ่งเป็นอยู่สองเผ่านะครับก็จะมีทั้งเผ่าแวมไพร์แล้วก็เป็นเผ่ามนุษย์แล้วก็สองเผ่าเนี่ยก็ยังแบ่งสายอีกนะสายคือเยอะมากๆภายในตัวเกมเนี่ยก็คือเราเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนแล้วตัวเกมนะครับจะเป็นการเล่นระบบเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็มีจะมีระบบ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นคนอื่นด้วยนั่นแหละนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้ภาพกราฟิกภายในตัวเกมมันก็จะออกแนวสไตล์เหมือน พี ซี พูดง่ายๆก็เหมือนในแนวสไตล์ยุค เก้าสิบ นิดหน่อยนะครับเพราะในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นแหละนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เกมนี้เปิดให้เราเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
I was living my life oh so wrong.
Always numb in my mind, battled on.
เกมที่สามเนี่ยที่ชอบเล่นเกมเล่นชิวๆแล้วก็มองหาเกมที่เล่นเพลินๆอยู่แล้วก็มีความน่ารักอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Idle Pet Shelter นะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์นะครับเป็นสถานที่รับเลี้ยงน้องแมวจรจัดนะครับแล้วก็หาบ้านใหม่ให้น้องแมวนั่นแหละนะครับซึ่งประเด็นในเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยเลี้ยงน้องแมวหรือว่ารับเลี้ยงน้องแมวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีน้องแมวต่างๆที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เกมเนี่ยจะมีระบบการอัพเวลตัวละครด้วยเนาะก็คืออัพเวลเพื่อให้มีสิ่งของใหม่ในการตกแต่งห้องเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีระบบการสุ่มหรือว่าระบบการหมุนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าโหลดใน Play Store แล้วก็ App Store กันได้แล้วก็กราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่จะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนั่นเองนะ
Out of sight, setting on all the shadows that I've overcome, pulling stars from the night one by one.
สำหรับเกมที่สี่เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Age of Guitar นะฮะก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่ผสมแนว เอ็ม เอ็ม โอ เข้าไปด้วยนะภายในตัวเกมนะครับเราเนี่ยจะเป็นผู้บริหารจัดการกองทัพหรือว่าเหล่าทัพของเรานะครับแล้วก็ในการบริหารจัดการเนี่ยก็จะมีการส่งคนเนี่ยไปรบกับกับพวก เอ็น พี ซี หรือว่าทำภารกิจด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายก็อย่างเช่นระบบการอัปเกรดตัวละครระบบการ เปิดกาชาปองหรือว่าจะเป็นอัปเกรดพวก skill ต่างๆก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวเกมค่อนข้างจะมีภาพค่อนข้างจะสวยมากๆภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าสวยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม ก็จะมีชื่อว่า Watcher Chronicle นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port มาจาก พี ซี กันอีกแล้ว แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์ Soul อาร์ พี จี ในสไตล์ Soul ก็คือมันจะออกแนว Dark Souls หน่อยๆนะครับก็ตัวเกมค่อนข้างจะมีความยากไปในตัวเยอะนะฮะถ้าอยู่ใน ตระกูล Soul เนี่ยยังไงก็ยากแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยดำเนินตามด่านเล่นตามด่านไปเรื่อยนะครับเมื่อเราตายเราเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่จุดกำเนิด แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีระบบที่สามารถ เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับ หรือว่าเชื่อม hotspot แล้วก็เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะไม่กินสเปคมาก เพราะว่าตัวเกมมันจะเป็นแนวภาพออกแนว สอง ดี แล้วก็มุมมองการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมุมมองด้านข้าง แล้วก็ตัวเกมเนี่ยครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเก็บ soul ต่างๆ หรือว่าการพยายามทำให้ stamina ของเราเนี่ยไม่ได้หมดง่าย เพราะตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมี stamina ในการหลบศัตรูค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็อาวุธต่างๆ ก็มีให้เราเลือกใส่ค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
This whole
ชื่อว่า Crypto Golf Impact นะครับก็สำหรับเกม Crypto Golf Impact เนี่ยจะเป็นเกมที่ผสมแนวกีฬาแล้วก็บวกผสมแนว เอ็น เอฟ ที เข้าไปด้วยนะครับก็คือเล่นแล้วเราเนี่ยสามารถเอาพวกสกุลเงินในเกมเนี่ยสามารถไปแลกเงินได้นะครับเราเนี่ยก็ต้องซื้อของในเกมก่อนนะคือต้องเติมเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปแลกทำภารกิจได้นั่นแหละนะครับระบบตัวเกมหลักๆนะครับก็คือการที่เราเนี่ยเล่นตีกอล์ฟกับผู้เล่นคนอื่นนะครับซึ่งภายในการตีกอล์ฟเนี่ยก็จะมีสนามแตกต่างกันไปแล้วก็มีไม้กอล์ฟแตกต่างกันไปด้วย ซึ่งไม้กอล์ฟแต่ละไม้กอล์ฟเนี่ยก็จะมีความโหดหรือว่า skill แตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไปสุ่มได้เนาะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยสุ่มตัวไม้กอล์ฟเป็น ระบบกาแบบสุ่มหรือระบบกาชาที่เรารู้จักนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็จะเป็นเกมแนวสไตล์เกมเก่านะครับก็จะมีไม่มีอะไรที่ค่อนข้างที่จะ สวยอะไรมาก แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby?
สำหรับเกมที่เจ็ดนะครับก็จะคนที่ชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์และเล่นชิวๆอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Fairy Forest นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์จัดการร้านอาหารของเรานะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นกระรอกน้อยที่จะไปเปิดร้านอาหารในป่าใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีมินิเกมให้เราเล่นเยอะแยะมากมายก็อย่างเช่นการวิ่งเก็บเหรียญหรือว่าจับปลาตกปลาเราเนี่ยสามารถจ้างพนักงานของเราเนี่ยมามาช่วยงานร้านอาหารของเราได้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการจัดหรือว่าการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันส่วนเมนูอาหารเราเนี่ยสามารถได้จากการตกปลาหรือว่าไปทำมินิเกมเพื่อเอาวัตถุดิบเนี่ยมาทำเมนูอาหารแล้วก็จะได้เงินแตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็มีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Inside me.
ก็จะมีชื่อว่า One State อาร์ พี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Sandbox นะครับ ตัวเกมนี้ครับจะเป็นเกมแนวคล้ายตัวของ จี ที เอ เลยนะครับ คือรูปแบบการเล่นหรือว่า gameplay ของเกมนี้ก็จะเป็นแนวสไตล์รูปแบบนั้นเลยนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยลงไปในเมืองใหญ่แล้วก็ทำตามภารกิจหรือว่าทำตามสิ่งของต่างที่เราอยากทำก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปทำอันไหน เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมี map พื้นที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะมีพวก quest ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ มีกระทั่งการที่เราเนี่ยสามารถไปซื้อรถต่างๆ หรือว่าซื้อเสื้อผ้าหรือว่า ตัวอะไรต่างๆ คือเยอะมากมายนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปเอาทำมาไหน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้สวยจนเกินไปนะ แต่ว่าภาพค่อนข้างจะดีแล้วก็ map เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากๆ ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม สำหรับเกมที่ เก้า หรือว่าเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเกมแนวแข่งรถแล้วก็เป็นแนวรถวิบากด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Thai Extreme Freedom นะครับก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขับรถวิบากในสนามแข่งที่เป็นสนามสุดโหดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยท่านจะ เอาสนามมาให้เราเล่นมากถึงร้อยกว่าสนามเลย แล้วก็แต่ละสนามเนี่ยก็เป็นสนามที่ยากๆมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายมากถึง สิบห้า กว่าตัวละครเลย แล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมี skin แตกต่างกันไปเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะซื้อ skin อะไร แล้วก็ตัวรถของเราเนี่ยสามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะ ก็คือสำหรับใครที่แบบอยากอัปเกรดตัวรถก็มีให้เราอัปเกรดเลยทีเดียว สภาพแวดล้อมต่างๆ ก็ขึ้นอยู่แต่ละด่านเนาะเพราะว่าแต่ละด่านก็จะมีความยากแตกต่างกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับหรือว่าอยากลองเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
About to end it all on the weekend. Sorry that I feel that way sometimes. Sorry that I feel that way sometimes. Oh, oh, yeah. You don't really wanna know me. Hanging in the corner with a nosebleed.
สำหรับเกมที่ สิบเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Dungeon Slasher นะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Roguelike อาร์ พี จี คือเราเนี่ยจะลงไปใน dungeon ต่อสู้กับตัวของปีศาจหรือว่ามอนต่างๆ แล้วก็เมื่อเราตายนะครับเราเนี่ยจะได้เหมือนว่าเราเนี่ยจะ เหมือนปลดล็อก skill ต่างๆที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบ skill ที่เราเนี่ยสามารถนำไปเล่นได้แล้วก็ตัวเกมจะมีสามคลาสให้เราไปเลือกเล่นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวไหนแต่ว่าคลาสต่างๆก็จะต้องใช้ใน item หรือว่าเพชรในการปลดล็อกนะครับอืมเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว pixel art ภาพในการเล่นก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับเนาะ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกม มาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับคงว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
I kinda like this life. Funny how I kinda like this life. I like this life.